ครับสวัสดีครับผม เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกแห้งนะครับ เราสิมามาเบิ่งน้ำนะครับอยู่นาเนาะ สิเป็นยังไงนะครับ ฝนตกหลายครับหลายมือสองสามมือติดต่อกันนะครับ พี่น้องเอ้ย โอ้ยครับพี่น้องเอ้ย เป็นตาหน่ายครับครับ ขุดสาไว้ขาดเบิดครับน้ำทางขาดเบิดครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะ ท่อเฮานะครับ ขาดเนาะครับ ท่อขาดพี่น้องเอ้ยโอ้ย น้ำหลายครับครับ ฝนตกสองมือนะครับติดต่อกัน เรียบร้อยเลยครับจากแห้งแล้งมาโดน ครับโอ้ยฝนรีมาแล้วเนาะเดี๋ยวพาเบิ่งหมู่หันครับขาดสามหม่องเลยนะครับ ผมเฮ็ดอื่นคลองลัดน้ำไว้ขาดสามหม่องเลย เดี๋ยวเนาะครับพี่น้องเกษตรกรเฮา มันถูกมันยากข้างนอกครับ พึ่งฟ้าพึ่งฝนกันจังซี่นะครับเออ ตายตายตาย นี่ครับ หมองนึงขาดจากวางเลยครับเอ้ย <laughs> เห็นไหมครับ ขาดเลยครับขาดมาจะผุนเลย ครับ น้ำนะครับโทษหยังบ่ได้นะครับ โทษไผบ่ได้ครับ โอ้ตรงนี้ลึกครับครับยางระวังจังหน่อย ตกลงไปคือสิขึ้นบ่ได้ดอกผมนี่ โอ้ครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมีคลิปก่อนหน้านี้ให้เบิ่งนะครับว่าตรงนี้มันเป็นจังไดเนาะครับก่อนน้ำสิมาเนาะ ให้เนี่ยผมได้ถ่ายไว้อยู่ เห็นไหมครับห้อยน้ำ ห้อยน้ำกัดซอตะลิงครับ ตะลิงพึ่งเฮ็ดไหมเนาะ ฝนตกสองมือนะครับเรียบร้อยครับ หลังจากว่าตกมาโดน ไปเช็ดการเกษตรหรือว่าสิเฮ็ดอิหยังกับเบื้องดีๆนะครับ ทางน้ำทางหยัง ผมกับเบิดไปหลายอยู่ครับกับการปั้นสาปั้นหนองเนี่ย ก็ขาดก็บ่เป็นหยังนะครับบ่เป็นหยังครับบ่ได้ซีเรียสครับปีหน้าจัง หาทอมาใส่เพิ่มเนาะ ขอให้มีน้ำก็ดีไว้แล้วครับ เฮ็ดหยังก็ได้ เป็นไงครับพี่น้อง ฝนก็เริ่มสิตกแล้วนะครับ น้ำก็ ท่วมสาขาดเบิดคู่ขาดเบิดครับ เป็นไงครับ <laughs> โอ้ เบิดไปหลายหมื่นอยู่นะครับผมเฮ็ดปั้นสาหน่วยนี่ ว่ามีหยังเนาะครับปีหน้า เฮ็ดไหม สู้ก็ครับ โอ้อย่าตกเด้ออย่าตกเด้อ
เรียบร้อยทั้งกล่องกับร้อน
นะครับ สภาพ โอเคครับเดี๋ยว ลาไปก่อนครับ ขอกำลังใจเด้อ